ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งจักหน่อยแล้วสาวแหล่ก็เลยสิไปส่งลูกแล้วจ้าพี่น้อง นักเรียนหน่อย ฮะ นี่ฝนคือตกวะ ตอนนี้เอาน้องเอลิน่าใส่รถเข็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ หน้าหมุนอุ้ยโยแท้เอลิน่าตาเอ FC ก่อนตาเอ ตาเอ FC ก่อนเร็ว
Daddy.
กับสวัสดีจ้าทุกท่าน สาวแหล่คนเก่าคนเดิมมาแล้วจ้า กับน้องเอลีน่า เอลีน่าสวัสดีค่ะแม่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ จากที่น้องเอลินาไม่ได้ไปโรงเรียน1อาทิตย์ที่น้องไม่สบาย ฮะเอียงก่อน เมื่อนี้น้องก็หายไข้แล้วจ้า yes <laughs> น้องบอกว่า yes ว่าซั่น ฮะอีหยังก็ลูก อีหลาสิไปโรงเรียนแล้วบ่มื้อนี้ ฮะ เบิ่งอย่าเล่นกระเป๋านักเรียนเอามานี่ เอามานี่เอามานี่ เอามาให้แม่ สวัสดีค่ะก่อนเอลิน่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ก่อนลูก เดี๋ยวนี้นางกำลังหูจักปฏิเสธพี่น้องคันนางบ่อยากสวัสดี บอกจังไดนางก็บ่สวัสดี สวัสดีค่ะก่อน น่า ตอนนี้แล้วจ้ะมันก็เข้าหน้าหนาวแล้ว ซึ่ง ตอนนี้ก็7 โมง 7 โมงครึ่งแล้วเนาะพี่น้อง มันอาจจะมืดจักหน่อยเนาะเพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้ว7 โมงครึ่งสิ2 โมงแล้วมันก็ยังมืดอยู่ เดี๋ยวสาวแหล่สิหัน กล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะว่า เวลาเท่านี้ เวลา7 โมงเกือบ8 โมงเนี่ยทำไมมันยังมืดอยู่ มันมืดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวสาวแหล่จะหันกล้องไปเบิ่งนะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง มืดอึมครึมเลย นี่ก็ ใกล้จะ8 โมงแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมืดอยู่เนาะ สาวแหล่ก็เลยบ่สามารถพาลูกย่างไปโรงเรียนตอนนี้ได้เพราะว่าอย่างที่เพราะว่า สาวแหล่บ่มี เสื้อสะท้อนแสงแหมพี่น้องมีแต่ของน้องเนยเนาะ มื้อนี้สาวแหล่สิไปซื้ออยู่ซื้อแล้ว มื้ออื่นค่อยสิพาน้องเอลีน่าย่างไปโรงเรียนแต่เช้าได้ แต่ตอนนี้ต้องท่าให้มันแจ้งเนาะพี่น้อง น่ะ เอลิน่า โอ้ย ฝรั่งอีหยังคือบ่มีดังลูก <laughs> ดันแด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 ดัน อ่ะ ใส่ดากให้เบิ่งจักบาทเนี่ย โอ้ ว่าบ่มีดัง จับดังใหญ่เลยพี่น้อง มีอยู่ลูก อีหล่ามีดังอยู่ลูก เดี๋ยวเฮาย่างออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะพี่น้อง ไปเมื่อกี้นี่สาวแหล่ก็ให้พี่น้องเบิ่งแล้ว แต่ว่ามันก็บ่ชัดปานใดเนาะ เดี๋ยวสาวแหล่สิเปิดประตูแล้วก็พาพี่น้องไปเบิ่งว่ามันในช่วงจะ2 โมงแล้วมันมืดขนาดไหน น่ะ สวัสดีค่ะ เอลิน่า แถมมื้อนี้ฝนตกรินนำเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวยๆ แล้วคนเก่งแม่ สวัสดีค่ะ แม่เอลิน่า อ๋อ จ๊ะเอ๋จังได๋ สวัสดีค่ะ เบิดคำสิเว้าแล้วพี่น้อง นางบ่สวัสดีซะแล้ว
ตาตี
เอา ตาเอไหมสนะ ตาเอ FC ก่อน ตาเอ ตาเอ FC ก่อนเร็ว
ตาเต
นี่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มแจ้งเข้ามานิดนึงแล้วเนาะ ใกล้จะ2 โมงแล้วแต่มืด เสียงนี่เสียงฝนเด้นี่พี่น้อง ฝนตกริน เสียงฝนตกริน มื้อนี้สาวแหล่ค่อยสิไปซื้อเสื้อสะท้อนแสงเนาะ เวลาเฮาย่างไปส่งลูกจั่งซี้ มันค่อยบ่อันตราย ค่อยปลอดภัยนำ แล้วอาหารของน้องเอลิน่าที่เอาไปกินโรงเรียนเนาะพี่น้อง สองคาบเนาะ ยามมื้อเช้ากับตอนเที่ยงเนี่ยก็จะมีโยเกิร์ต ต้องมื้อละสองอันเนาะ เพราะว่าน้อง <laughs> กินยามเช้าอันหนึ่ง แล้วก็ตอนเที่ยงอันหนึ่ง แล้วก็หมากองุ่น แล้วก็ขนมปัง ซึ่งบ่เหลือกลับมาจักอย่างพี่น้อง <laughs> กินเกลี้ยงมาลาย อีหยัง เอลิน่า อีหยัง ตอนนี้ก็แจ้งจักหน่อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยสิไปฟ้าวไปส่งลูกก่อน แล้วก็สิเอารถเข็นออกไปข้างนอกนำ เพราะว่าฝนมันตก สาวแหล่เบิ่งกรมอุตุในโทรศัพท์เมื่อวานนี้ก็เลยเอารถเข็นเข้ามาไว้ในเฮือนเนาะ ย้านมันเปียก นักเรียนน้อย พายกระเป๋าโก้เดี๋ยวว่า น่ะ อ้าว พายกระเป๋าโก้เดี๋ยวว่า อีหล่าสิไปโรงเรียนแล้วบ่ลูก ว่าเดี๋ยวแม่เอารถเข็นออกไปข้างนอกกัน นี่ฝนคือตกวะ ตอนนี้เอาน้องเอลิน่าใส่รถเข็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ หน้าหมุนอุ้ยอยู่แท้เอลิน่า เริ่มแจ้งแล้วพี่น้อง เอลิน่าไปโรงเรียนด้วยนะคะ เฮ็ดไหมดู เฮ็ดไหมดู <laughs> นี่แหละจ้ะพี่น้อง การเฮาใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนเนาะ มันก็มีทั้งสำบายแล้วก็ลำบาก แต่ว่ามันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง การอยู่ในต่างแดนนั่นก็คือว่าสวัสดิการอิหยังทุกสิ่งทุกอย่างมันดี มันก็เสียแค่อย่างเดียว เวลาอากาศมันหนาวจั่งซี้ แล้วเฮาบ่มีรถจั่งซี้ เฮาก็ต้องได้ย่างเอา ถึงฝนตก หิมะตก เฮาก็ต้องอดเอา ทนเอาเนาะ เดี๋ยวนะ ท้องฟ้าพี่น้อง แถมลมอีก ตอนนี้ก็ฮอดโรงเรียนน้องเอลิน่าแล้วเนาะจ้ะ ถึงโรงเรียนน้องเอลิน่าแล้ว น้องเอลิน่าขอตัวเข้าโรงเรียนก่อนนะคะ บ๊ายบาย FC แม่ลูก น่ะ สาวแหล่ใส่ถุงมือให้ลูกแล้วแต่ลูกดึงออกนะจ๊ะ เอลิน่าเข้าโรงเรียนก่อนนะคะ FC บ๊ายบาย น่ะ <laughs> บ๊ายบาย FC แม่ลูก บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย ฮะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ส่งน้องเอลิน่าเข้า barnehage เรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง สาวแหล่ก็เลยต้องฟ้าวย่างแหน่จักหน่อย เพราะว่าสาวแหล่ก็สิได้ไปโรงเรียนคือกันพี่น้อง พู้นนะ บรรยากาศ ปาน 1 ทุ่มบ้านเฮาเนาะพี่น้อง 1 ทุ่ม 6 โมงแลงบ้านเฮาซี้ เบิ่งท้องฟ้าเนี่ยพู้นนะ หิมะตกมา ตกมื้อเดียวแหละจ้าพี่น้อง มื้อที่สาวแหล่ถ่ายคลิปให้เบิ่งอะล่ะ หลังจากนั้นก็ฝนตกเนาะ คลิปนี้สาวแหล่ก็สิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเด้อจ้า เพราะว่าสาวแหล่สิฟ้าวย่างกลับบ้าน ฟ้าวไปโรงเรียน <laughs> ห่อแนวกินไปโรงเรียน <laughs> เฮ็ดแนวกินแล้วก็ห่อไปโรงเรียน ก่อนจบคลิปนี้สาวแหล่ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้สาวแหล่นี่เด้อจ้ะ เพื่อสาวแหล่สิได้มีแฮงสู้ชีวิตในต่างแดนต่อไป มีแฮงเลี้ยงลูกต่อไปจ้า เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า